Voltmeter pilot lamp นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับตั้งแต่ 50 โวลต์สูงสุดถึง 500 โวลต์ AC ครับ Volt meter pilot lamp นะครับมีความแม่นยำมีขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะติดตั้งบริเวณหน้าตู้ control ครับและมีไฟนะครับทำให้อ่านค่าได้ง่ายในที่มืดครับ ที่อุปกรณ์นะครับก็จะมีขั้วต่อสายอยู่ 2 ขั้วนะครับโดยสายลายนั้นก็จะต่อเข้าที่ขั้ว X1 และสาย neutral ต่อเข้าที่ขั้ว X2 ครับ ตัวอย่างการต่อสายใช้งาน Volt meter pilot lamp นะครับเราก็จะต่อสายลายมาเข้าที่ขั้ว X1 และต่อสาย neutral นะครับเข้าที่ขั้ว X2 ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับ Volt meter pilot lamp ก็จะแสดงค่าแรงดันไฟฟ้าที่วัดได้ระหว่างสายลายและสาย neutral ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ